โอ้ยละนอกรู
โอ้
อีนางไอ้มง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 
ไม่มงมะมงที่ภาคกลางเหมือนพี่แอม
เฮ้ยตื่นเต้นแบบว่า
โอ้
รู้สึกดีอ่ะพี่ประวรสวัสดีนี่พาน้องมา
สวัสดีค่ะพี่วอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋ออยากถามว่าเออถ้าสมมติว่ามาอีสานแล้วเราควรไปไหนกันดีนี่ อาหารอาหารอีสานเลิศปะพวก
อ๋อ
ไป
แบบปลาลงปลาล้าแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ย
เออ มาอีสานต้องส้มตำ
อืม
เออ
อ๋อ
ส้มตำไก่ย่าง
เออส่วนใหญ่คนอีสานเขาจะชอบทานส้มตำใช่ไหม
ครับ
แต่บางทีของกินก็เยอะมะปางก็
ครับ
โอ้
อยากจะไปเที่ยวพี่ก็อยากจะกินก็บอกไม่ถูกว่าจะไปไหนเอาเป็นว่าถ้าเราจะไปหาที่เที่ยวมะปางอยากไปไหน
ไม่รู้อ่ะไม่เคยมาหนองคายอ่ะ
อ๋อ
พี่ประวานคะที่หนองคายอ่ะมีอะไรน่าเที่ยวมั้งอ่ะเป็นที่ท่องเที่ยวนะเป็นที่ท่องเที่ยว
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ แบบส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาต้องแบบต้องมาที่นี่ให้ได้พวกหนูไม่เคยมาก็เลยอยากจะรู้
โอ้
นักท่องเที่ยวจะมาส่วนมากก็จะมาดูบั้งไฟพญานาคนะครับ
ว่าสิ
เฮ้ยป้าน้อง
เฮ้ย บั้งไฟพญานาคเออใช่หนองคายผ่านมาแล้วนี่พี่ใช่ไหม
โอ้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 เขาดังมาก
ผ่านมาแล้วครับ
อุ้ยมันผ่านมาแล้วว่าไม่ทันอ่ะ
เพราะ เออเพราะว่าต้องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเรามาไม่ทันนะสิ
โอ้
พี่นึกออกแล้วมาปาง
ว่า
ถ้างั้นไฮโซเซาะกราวเทปเนี้ย
อืม
เรามาตามรอยพญานาคกันดีกว่าไหม
หรอไม่มีข้อมูลเลยดิโอ้โอ้
เออ นี่ไงก็พี่บวรอ่ะ
พี่ประวรคะพี่ประวรเคยเคยเจอพญานาคไหม
เออใช่
คิดว่าเคยเจอนะครับแต่ว่าเคยไหมครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ก็ไปดูบั้งไฟพญานาคนะครับ
ค่ะแล้ว
โอ้ย
ที่
ไงอะคะ
ขนลุก
อำเภอโพนพิสัย
ค่ะ
อ๋อก็คืองานสิบห้าค่ำปกติที่เขาไปกันนั่นแหละ
ปกติที่เข้าไป
หรอเราเราพี่เจอยังไงอะ
เออ
ตอนสักหกโมงกว่าๆเนี่ยครับ
หกโมงเย็นเนี่ยเหรอคะ
หกโมงเย็น
อ๋อค่ะ
อืม
ขึ้นมาเห็นหัวโผล่ขึ้นมาจากกลางแม่น้ำโขงเลยครับ
อุ้ย
แต่เห็นหลายคนอยู่นะแต่บางคนก็ไม่เห็น
โอ้ คือลำตัวเขายาวใหญ่ไหมฮะ
คือ
เห็นแต่ว่าหัวนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เหรอ
หัวโผล่มาสายไปสายมาอย่างเงี้ยให้
คือแบบ
เออเออ
คนดู ลักษณะแบบว่าเล่นน้ำนะครับ
เหมือน อืมพี่เห็นตัวเดียวหรือว่าเห็นกี่ตัว
ตัวเดียวแต่มันมีสามหัวนะรู้สึกว่าสามหัว
โอ้ยเหรอ
รู้สึกว่าจะมีสามหัวตอนนั้นที่เคยเห็น
เฮ้ยขนลุกอะ
เออ
โอ้ยขนาดพี่ยังขนลุกเลยตอนนั้น
อ๋อเหรอที่เขาบอกว่า
เหรอพี่
ขนลุกแล้วก็
อ๋อมีพญานาคจริงๆอ๋อนี่คือเขาเป็น
ยกมือไหว้อะไรขอพรขออะไรไปหมดแหละ
เหรอ
อ๋อเหรอ
มีคนเฒ่าคนแก่บอกเนาะถ้าเจอแล้วให้พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะพูดแต่สิ่งดีๆอะไรทำนองนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ
สมมติว่าพวกหนูสองคนเนี่ยจะไปตามรอยพญานาคเนี่ย
อืม
เอ่อมีหมู่บ้านหรือว่ามีตำบลไหนที่เขาเชื่อเรื่องตำนานพญานาคบ้างไหม
โอ้
ก็มีนี่แหละครับ ที่เรามาอยู่เนี่ย
อ๋อที่พี่กำลังจะไปใช่ไหม
เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยครับวัดอะไรวัดวัดถ้ำเพียงดินนี่ครับ
วัด อ๋อ นี่ไงนี่ไงวัดศรี
วัดศรี
วัดศรีมงคล
ศรีมงคล
อ๋อเหรอที่บอกว่าห้ากิโลเนี่ยนะ
ใช่ นี่ไงนี่ไงป้ายอยู่นี่ไง
ทำไมอ่ะตำนานยังตำนานมันมียังไงเหรอพี่ มันน่าสนใจยังไงอ่ะ
มันมีถ้ำไงมีถ้ำเขาบอกว่าเป็นเป็นรูพญานาคเจาะมานะเจาะข้ามมาจากฝั่งลาวเนี่ย
เป็นถ้ำบาดาลใช่ไหม
ข้ามหากันได้ทะลุหากันได้ไง
อ๋อเหรอคะเป็นเป็นเมืองเขาเขา
เป็นเมือง
คนแถวนี้เขาเชื่อกันว่าเป็นเมืองพญานาคอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
เมืองพญานาคเป็นเมืองบาดาลอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อเป็นเมืองบาดาลเลยอะพี่แอม
เมืองบาดาล
น่าสนใจนะ
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยป้าปังก็อยากไปนะเมืองบาดาลน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หาส่งที่ใกล้ที่สุดแล้วเดี๋ยวพวกหนูไปหาถามชาวบ้านแถวนี้กัน
ก็ได้เนาะ
เออ
ไป
เออเออ
ถามข้อมูลว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่เราจะได้ค้นถึงแบบเบื้องลึกตื้นหนาบางเป็นยังไง
ใช่เราอยากได้ข้อมูล
จอดตรงนี้เลยไหม
ได้พี่
ได้ได้ได้
ถือว่าโชคดีเนาะที่พี่เขาพามานะ
แล้วพี่แอมจะเดินทางไหนทางตรงหรือทางโค้งเดียม
พี่ว่าก่อนถึงหมู่บ้านนะน่าจะเนี่ยเดินขึ้นเนินตรงเนี้ยไป
แล้วก็เลี้ยวขวาไปเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพญานาคกำลังดึงดูดให้เราเข้าไปค้นพบ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ผู้พันบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยเขาเชื่อและศรัทธาในพญานาคมาก
อืม
ถ้าเราเจอใคร
ถ้างั้นไม่ยากแน่นอนมะปาง
สักคน โอ้
เราไปเจอใครสักคนหรือว่าชาวบ้านละแวกเนี้ย
อืม
เขาต้องให้ข้อมูลเราได้แน่นอน
จริง
รับรองข้อมูลต่างๆ เราต้องหาจากชาวบ้านไปให้ท่านผู้ชมรายการเราให้ได้
เยี่ยม และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพ่อพิมพาและกับคุณแม่ลำเพยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีญาติๆทุกคนนะครับ อำถามคุณลุงก่อนนะว่า
ค่ะ
คุณลุงพบพบเจอถ้ำนี้ได้ยังไงครับ
ไร่อะอยู่ที่นั่น
อ๋อค่ะ
ไร่
ครับ
ค่ะ
ไปเจอพระธุดงค์ก่อน
เออแต่ว่าคนก็บ่บอกชื่อ
ค่ะ
ยายก็เพิ่นก็ถามว่า เอ้า ยายมาอะไร ที่นี่เป็นไร่ยมแม่หรือคนว่าแม่นเจ้าค่ะให้ยมแม่นี่ล่ะ แล้วยมแม่มาทำไร่อยู่นี่กี่ปี
ค่ะ
แปดปีนี่แหละเจ้าค่ะ แล้วเห็นทำไหมก็เห็นแต่ไม่ได้เขาเบิ้งยายก็เลยถามเพิ่นขึ้น
ค่ะ
ครับ
ว่าแล้วท่านอาจารย์นี่มาจากไส
ค่ะ
สำนักไหนสำนักไหนก็ไม่บอก
แล้วท่านบอกท่านบอกอะไรเกี่ยวกับถ้ำบ้างอะคะ
ก็เลยถามว่าท่านอาจารย์จังไดจังรู้จักว่าทำอยู่นี่นี่
ค่ะ
แล้วมันมีลายแทงมา
อ๋อ ท่านบอกว่ามีลายแทงมาท่านเลยมาที่นี่
จ้าจ้า
ค่ะ
เหมือนท่านนิมิตได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
จ้า แต่ว่าที่นี่ถ้าไม่ใช่โยมพ่อโยมแม่จะมาทำไม่ได้นะ
อืม
อืม
ค่ะ
คุณว่า
ที่เขตนี้
อ๋อ
ที่ที่ในนั้นมันมีสัตว์ใหญ่นะคุณว่า
อ๋อคือพระธุดงค์บอกว่าข้างในถ้ำมีสัตว์ใหญ่อยู่
จ้า
ใช่
ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไปทำเนี่ยคือทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
จ้า ก็เลยถามไปขึ้นว่าสัตว์ใหญ่น่ะมันตัวอีหยังท่านอาจารย์อะไรก็ไม่บอก
อ๋อคือ
ไม่บอกอะไรเลย
คือ ท่านไม่ไม่บอกอะไรเลย
เออท่าน
คือบอกแค่ว่า
แล้ว แล้วคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ เข้าไปในถ้ำได้ยังไงอะคะ
ยายก็บอกให้ฟังว่า
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปเบิ่งเลยเข้าไป
อ๋อ
พ่อเลยไปพิสูจน์
ผู้เดียว
อ๋อคือคุณตากลับจากทำงานปั๊บคุณยายก็เล่าให้ฟังเลยว่าไปเจอพระมาอย่างงุ่นอย่างนี้อะไรอย่าง
อ่า
จ้า
นี้ใช่ไหมคะพอคุณตารับข้อมูลเสร็จก็เข้าถ้ำเลยอย่างนี้เหรอ
จ้า เข้าไปเลยเข้าไปเลยผู้เดียวแต่ว่ายายบ่เข้า
อ๋อ
เข้าไปพิสูจน์
น้ำยายบ่กล้า
อ๋อค่ะ คุณตาค่ะปังอยากทราบว่าคุณตาเข้าถ้ำครั้งแรกอะค่ะคุณตารู้สึกยังไงบ้าง
มันบ่มันของง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไปตัวที่ไปได้จักขวมจักแข้งจักเมกจักขั้น
อืม
อ๋อคือยากลำบากมากในถ้ำน
ลำบาก
ี้
ต้อง
ลำบาก
เอางี้คุณ
บาง
อ๋อ
พ่อ
บางจุดจะเอาแต่หัว
ฟังดูแล้วเนี่ยแอมกับมะปรางขออนุญาตลงไปที่ถ้ำบ้างได้ไหมครับ
เลยไป ได้
ได้
ได้ได้
มาปังคือรับข้อมูลไปเยอะมาก
ได้ได้ต้องไปพิสูจน์ด้วยตนเองค่ะค่อยจะรู้ว่าอย่างไรเออต้องไปพิสูจน์แล้วจะรู้ว่าตื่นเต้น
ใช่แบบ ใช่ ใช่
ได้เลยครับ
ต้องบอกก่อนนะคะคือข้อมูลที่เราได้มาคือเป็น
ความเชื่อ
ข้อมูลความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่พี่แอมเราได้ข้อมูลเยอะขนาดนี้เราต้องไปพิสูจน์แล้วแหละ
ใช่
ยังไงวันนี้นะคะขอบคุณ ทุกคนมากนะคะที่มาให้ข้อมูลมาปังกับพี่แอมนะคะขอบคุณค่ะ
คุณนะครับ
ผู้ชมคะทางลงสู่แม่น้ำโขงตามมาค่ะ
วัดถ้ำเพียงดินใช่ไหมคะเขาเชื่อกันว่าที่นี่เป็นถ้ำพญานาคเขาก็คุยกันว่าเออมีอะไรมีโลงศพ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเยอะแยะ ไปหมด ว่าผู้ใหญ่ก็เข้าไปดู ก็เจอจริงๆนะคะ
หนูหนูหนู
หนูหนูมานี่ลูก
พี่ถามอะไรหน่อยแล้ว
หนูมานี่นะ
พี่ถามอะไรหน่อย
ไปไหนกันมาคะ ไปอาบน้ำใช่ไหม
อ๋อไปอาบน้ำกันมาเหรอลูกพี่ถามหน่อย
เออ
พี่จะไปเอ่อ
วัดศรีมงคลน่ะ
ถ้ำอ๋อวัดศรีมงคลอ่ะถ้ำดินเพียงอ่ะค่ะรู้จักปะคะ
วัดถ้ำศรีมงคลรู้จักไหม หนูรู้จักวัดศรีมงคลไหมคะ แล้วรู้จักถ้ำดินเพียงไหมคะ ไม่รู้เหรอลูก เหรอ
อ๋อหนูก็เพิ่งมาอยู่ใหม่
อืมโอเคโอเคขอบคุณมากลูกไปหนาวไหมคะ
ไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ อ้าวไปอาบน้ำทำไมได้หอยมาล่ะลูก พี่แอม
หืม
น้องไม่รู้อ่ะ ปะ
นี่
อ่ะ
คุณลุงเขาบอกไว้ว่า
อืม
เดินออกทะลุซอยตรงต้นยางเนี่ย
อ๋อ
ข้างหน้าก็จะเป็นวัดแล้วนะ
อืมมะปรางอะเริ่มอยากรู้แล้วเหรอว่าข้างในถ้ำมันมีไงบ้าง
อืม
อืม
มือเย็นหมดแล้วอะอยากสัมผัส
เหรอ อยากสัมผัสจริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง
อืม เอาละมะปางตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำศรีมงคลนะแล้วก็มารู้จักกับพี่หมูที่ดูแลถ้ำดินเพียงแห่งนี้สวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมูสวัสดีค่ะพี่หมูคะมะปรางอยากทราบว่าถ้ำดินเพียงที่เนี่ยค่ะ
อือฮึ
มีข้อปฏิบัติยังไงบ้างอะคะก่อนที่เราจะลงดูถ้ำข้างในอะค่ะ
ใช่
ครับก็
อืม
แนะนำให้นักท่องเที่ยวนะครับอ่านดูก่อนว่าจะมีข้อห้ามอะไรเยอะแยะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
หรือว่าท่านไหนที่เป็นโรคความดัน
ค่ะ
โรคทางเดินหายใจอย่างนี้ก็
อือฮึ
ทางวัดจะห้ามไว้ก่อนครับว่าปลอดภัยเอา
ฮะ
อ๋อ
ไว้ก่อนนะครับผม
อืม
แล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องถอดรองเท้านะครับก่อนลงนี่เป็นข้อ
ครับ
อ๋ออ๋อค่ะ
สำคัญด้วยนะครับผม
ก็หลังจากที่เราจะลงถ้ำเนี่ยเราได้มากราบสักการะตรงหน้าถ้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็ข้างในถ้ำเห็นพี่หมูบอกว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายเข้าไปข้างในแต่เราคงเข้าไปดูได้ไม่หมดนะคะต้องบอกไว้ก่อนคือเราจะไปดูจุดใหญ่ๆแล้วก็จะเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็มีความสวยงามแค่ไหน
อือฮึ โดยมีพี่หมูเป็นผู้นำทาง
ใช่แล้ว
ถ้างั้นตามพวกเรามาพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าปากถ้ำแล้วแล้วจะบอกท่านผู้ชมว่า ขนาดถ้ำหน้าปากถ้ำ
ทางเข้าถ้ำแบบว่า
เล็กมาก
ใช่ประมาณตัวคนพอดีอะฮะ
ใช่ค่ะแต่อากาศข้างใน ขนาดเรายังไม่ได้เข้าไปนะคะคืออากาศเย็นมาก
ใช่
อืม
คนที่มีเรื่องโรคประจำตัวไม่ควรเข้าไปนะครับ
อ่าโอเคงั้นเราเข้าข้างในดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามานิดนึงเราก็จะเจอน้ำ
เห็นไหมฮะเห็นน้ำไหมฮะ
เราจะมีน้ำแล้วพี่หมูบอกว่า เออเราจะลำบากในช่วงแรกๆเราจะต้องแบบว่าค่อยๆคลานไปในช่วงแรกๆค่ะอืมตามพี่หมูมาเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ทางค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับลำบากพอสมควร
ตอนนี้เราก็เดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะพี่หมูคะ
ใช่
อ๋อเราจะไปทางไหนต่อคะพี่หมู
อ่าด้านหลังนี่เลยครับผม
ฮะเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับครับจุดนี้นะครับเรียกว่าประตูเมืองนครบาดาลนะครับ
ประตูเมืองบาดาล
ถ้าเราเอ่อมุดเข้ามานะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าทางนี้นะครับก็จะไม่เห็นข้างในว่ามีอะไรมั่งนะครับ
อ๋อถ้าไม่เข้าทางนี้ก็คือจะมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผมจะมีแค่นี้นะครับถ้าคนใจไม่กล้าหน่อยก็ไม่เห็น
อ๋อ อ๋อ ไฮโซซอกกาวก้าค่ะไปข้างในกันพี่หมูคะเชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับผม
สู้ พี่แอมโอเคนะคะ ที่พี่หมูบอกว่าเป็นประตูวัดใจนะคะ เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องโถงใหญ่
อืม
นี่ห้องโถงใหญ่มาก พี่แอม
อืม
เข้ามาในห้องโถงห้องแรกนะคะหลังจากที่เราคานกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะมันมีซอกมีหลืบมีแบบเยอะมากค่ะ
อืม มะปรางสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหม
ครับ
ค่ะ
ทุกซอกหลืบเนี่ยจะเป็นส่วนโค้งส่วนเว้าหมดเลย
ใช่แล้ว
จะไม่มีอันไหนเป็นแหลมๆคมๆใช่
อืมแล้วไม่ใหญ่มากมันจะเป็นเอ่อซอกหลืบที่ใหญ่กว่าตัวคนนิดหน่อยเท่านั้นเองดูสิ ป่ะเราไปดูที่อื่นกันดีกว่าค่ะพี่หมูคะ
เชิญเลยครับ ถ้าจะลงสู่ห้องโถงใหญ่นะครับผมก็จะลงทางนี้นะครับ
ค่ะ
เส้นทางก็จะ ลำบากมากนะครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราหมอเสง เรื่องสมุนไพรยกให้หมอเสง
พี่แอม
อือฮึ
คือแบบห้องแบบว่าเยอะมากอะ
ครับเดินมาถึงจุดนี้นะครับผมก็คือปากเต่าพันปีนะครับ
ค่ะ พี่หมูบอกว่าเต่าพันปีมันมีความคล้ายมากเลยนะนี่ก็แบบฟันนี่ก็ ข้างหน้า
คือลักษณะการโค้งมนของหินเนี่ย
เหมือนปากอืม
จะคล้ายๆปากเต่า
ใช่
แต่ก็แล้วแต่ว่าจะ
จินตนาการของคนไปว่าเป็นยังไงเนาะ
จินตนาการว่าเป็นยังไงเนาะ พี่หมูครับตอนนี้เราเข้ามาสู่บริเวณของห้องที่เรียกว่าอะไรอะครับพี่
ห้องแม่ย่าเกตนะครับผม
อ๋อ
ด้านหน้าของเรานะครับก็คือหีบศพของแม่ย่านะครับผมที่
ค่ะ อ๋อ
วางอยู่ด้านหน้านะครับจุดต่อไปก็คือหีบสมบัติของแม่ย่านะครับหรือว่าสมบัติเมืองบาดาลนะครับผมจะมีอยู่สองหีบใหญ่นะครับ
คือ อ๋อ สองหีบใหญ่
ถ้าจะลงสู่ห้องโถงใหญ่นะครับผมก็จะลงทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางก็จะ ลำบากมากนะครับเพราะไม่มีไฟฟ้านะครับผม
อ๋อไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ไปห้องต่อไปเลยพี่
ผู้ชมคะทางลงสู่แม่น้ำโขงตามมาค่ะ พี่หมูคะตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วอะคะ
ครับ จุดนี้นะครับเรียกว่าทางลงสู่แม่น้ำโขงนะครับจุด้ที่ไม่มีใครสามารถหาจุดสิ้นสุดได้นะครับผม
ค่ะ โอ อ๋อเหรอคะ คือตรงนี้ไปตรงหน้ามาปังเลยใช่ไหมพี่
ครับผม ไปแล้วก็ไปประมาณครึ่งวันนะครับผม
อ๋อ ค่ะแล้วพี่เข้าไปเจออะไรบ้างอะคะข้างใน
ก็จะเห็นห้องโถงเป็นระยะระยะไปนะครับผมแต่เส้นทาง
ห้องโถงใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
จุคนได้ประมาณเท่าไหร่พี่
จุคนได้ไม่น้อยกว่าห้าร้อยคนนะครับผม
อืม
มันก็ไปนี่ลำบากนะครับจะได้ถึงกับคานศอกไปเลยนะครับผม
อ๋อค่ะ โอ้
ก็เลยไม่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวครับผม
อืมโอเคเราไปห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะพี่แอม
ครับ
แล้วพี่หมูคะแล้วตรงนี้คือจุดไหนแล้วอะคะ
ช้างสามเสียนนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมเอ่ยช้างสามเสียนแอบถามพี่หมูหลังไมค์ว่ามีช่องอื่นไหมเพราะว่ามันมีช่องทะลุกันได้หมดพี่หมูบอกว่าไม่มีตรงเนี้ยเป็นจุดเดียวเลยที่ไม่มีอะไรทะลุเลยต้องผ่านจุดนี้เท่านั้นอืม
ครับผม
แล้วมะปาง Lady First ค่ะในกลุ่มมะปางจะไปคนแรก พี่แอมน้องไปแล้วนะ
จ้าดูแลตัวเองนะ
อ๋อ
อ๋ออย่า
เหมือนว่าเป็นทหารอีกครั้ง ไอ้ พี่แอมโอเครอดมาได้แล้ว
ได้ใช่ไหม
มาบอกท่านผู้ชมหน่อยพี่แอมรู้สึกยังไงตอนรอด
ช่วงที่ลอดเข้าไปเนี่ยเราไม่นึกว่ามันจะแคบแล้วต้อง
อืมต้อง
เขาเรียกอะไรนะชันเข่าเข้าไปอ่ะ
ต้องคาน เป็นจุดที่สุดยอดสุดแล้วเพราะว่า ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆมาก
Amazing
นี่ไงถึงจุดสุดท้ายที่มะปรางบอกไว้ไง
ครับสำหรับจุดนี้นะครับเรียกว่าห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะครับ
อื ม
สมัยก่อนนี่ที่ ยังไม่เปิดถ้ำเป็นทางการนะครับก็คือจะมีพระมาจำศีลอยู่ในถ้ำก่อนก่อนที่จะเป็นวัดด้วยซ้ำนะครับผมก็คือท่านจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื ม เหมือนขอพรก่อนขึ้นไปอ่ะอืม
ใช่ ขอบคุณที่ปกปักรักษาพวกเราเนาะ
ใช่ ใช่ พี่อาม
ฮะ
ไปไหนนะ
มะปรางไปไหนแล้วอะมะปะ
นี่
อ้าวเลย
เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
ตายละมุ่งหน้ามุ่งหน้าอย่างเดียวบันไดสูงแค่ไหนไปหมดเลยเราพิชิตอ่ะเลิศ yes
มะปรางเหนื่อยไหม
นิดนึงค่ะพี่แอม
อือหือ
ใช่
แต่ก็มีความสุขเนาะ
ใช่มันมหัศจรรย์มากเลยนะในถ้ำอ่ะ
ใช่ Amazing สุด
คุ้มค่ามากที่พี่หมูพาไปนะมันสุดยอดจริงๆอืม
ๆใช่ ถึงว่ามาถึงหนองคายจริงๆเพราะว่า เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเกี่ยวกับที่นี่หมดเลยนะ
ใช่คือคนที่นี่เขามีความศรัทธาแรงกล้าเรื่องพญานาคมาก
ใช่
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่หมูนะคะที่
ขอบคุณครับ
เป็นไกด์พาเราชมถ้ำเลยว่า
ตามรอย
มีห้องไหนอะไรบ้าง
สุดท้ายมะปรางอยากมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างไหม
อ๋อสำหรับรายการเราเป็นรายการท่องเที่ยวเนาะ
ถูกต้อง
เอ่อถ้าท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวคนอื่นอยากมาเที่ยวที่ถ้ำดินเพียงแห่งนี้นะคะเอ่อมะปรางอยากฝากเรื่องกฎกติกาในการเข้าชมว่าเขามีกฎกติกาข้อห้ามอะไรบ้างก็ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืมใช่ อือหือ ฝืนกฎ
ฝืนกฎเพราะว่ากฎที่เขาตั้งเอาไว้คือเป็นสิ่งที่ดีกับถ้ำ
อือหือ กับตัวคุณเองด้วยอืม
ใช่แล้วก็ตัวคุณเองด้วยก็เลยอยากฝากเอาไว้นิดนึง
อืม
อืมก่อนจะจากกันเราควรจะไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับไหม
ใช่ ใช่ใช่
โอเคไหมไป
โอเคครับ